สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรม Top Up ของเรานั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆอ่าเราได้ดอกไม้แล้วใช่ไหมคะสวนดอกไม้ที่สวยงามแล้ว แต่เอ๊ะครูหนิงว่ามันยังโล่งๆอยู่เลยค่ะ ยังไม่มีแมลงเลย เดี๋ยววันนี้นะคะครูหนิงนะคะจะพาเพื่อนๆ แล้วก็เด็กๆทุกคนนะคะมาทำอะไรคะ แมลงเต่าทองกันค่ะอ่าวันนี้เราจะมาทำแมลงเต่าทองกันนะคะ แต่เอ๊ะเรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะอ่าวันนี้นะคะเราจะเตรียมกระดาษสีแดงค่ะอ่าสีดำค่ะเห็นไหมคะสีดำแล้วก็สีขาวค่ะอ่าเราเตรียมกระดาษมาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็เตรียมกาวนะคะ คุณหญิงเอามาใส่ในแก้วไว้แล้วนะคะ แล้วก็กรรไกรค่ะอ่าเด็กๆ เตรียมพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำสวนดอกไม้กันเลยค่ะ
เอาละค่ะครูหนิงได้บอกอุปกรณ์ ให้แก่เด็กๆแล้วใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะครูไอซ์จะพาเด็กๆทำแมลงเต่าทองนะคะอ่าขั้นตอนการทำแมลงเต่าทองนะคะ เดี๋ยวครูไอซ์จะใช้สีดำนะคะทำตัวก็คือให้เด็กๆพับกระดาษครึ่งหนึ่งนะคะอ่าเมื่อเด็กๆพับเสร็จแล้ว ให้เด็กๆใช้กรรไกรนะคะ ตัดเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้ค่ะ อ่ะโค้งไปเลยอ่าเราก็จะได้ตัวเต่าทองแบบนี้ค่ะ ส่วนปีกเต่าทองนะคะครูไอซ์ก็จะใช้สีแดงค่ะ เหมือนกันค่ะ พับครึ่งค่ะ พับครึ่งกระดาษ แล้วก็ตัดเป็นครึ่งวงกลมเหมือนกันค่ะ ช้าๆนะคะอ่าแบบนี้อ่า พอเราได้ปีกของเต่าทองแล้วนะคะ ปีกของเต่าทองเราจะมาตัดครึ่งวงกลม ตัดตามเส้นแบบนี้เลยค่ะอ่าเราก็จะได้ตัวแล้วก็ปีกเต่าทองค่ะ ส่วนหัวเหมือนกันค่ะ เราก็ใช้กระดาษเศษกระดาษนะคะ สีดำนะคะ เราก็พับค่ะ แล้วก็ เหมือนเดิม หันด้านที่มันเป็นสันอย่างนี้นะคะ เข้าหาตัวเองอ่าแล้วก็ตัด ครึ่งวงกลมค่ะ แบบนี้ค่ะ อ่า เราก็จะได้หัวของเต่าทองค่ะ ส่วนลายจุดของเต่าทองเราก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือใช้เศษกระดาษเหมือนกัน พับครึ่งเหมือนกัน หันด้านสันมาหาตัวเอง อ่ะ แล้วก็ตัดครึ่ง เด็กๆอยากได้ลายจุดกี่จุดเด็กๆก็ตัดเลยนะคะ อ่ะ ครูไอซ์เอาแค่สี่พอ แบบนี้ อ่า อีกอันนึง โอเค เราได้จุดมันแล้ว สี่จุดนะคะ เปิดออกมามันก็จะเป็นรูป อ่า วงกลมบ้าง วงรีบ้างแล้วแต่นะคะ แบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อมา เราก็จะทำส่วนของตามันนะคะ ตามันก็เหมือนกันค่ะ พับครึ่งกระดาษสีขาว แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัด เด็กๆตัดเป็นรูปวงกลมนะคะ อ่ะ รูปวงกลมแบบนี้ให้มันกลมๆ อ่ะ กลมๆนะคะ กลมๆ แล้วก็ให้มันชนกันเลยนะคะ อ่า แบบนี้ อ่ะ กลมๆ โอเค เราก็จะได้ตานะคะ ตาของมันสองอันนะคะ อ่า ครูไอซ์จะทำตาดำด้วย ตาดำของมันเหมือนกันค่ะ ใช้เศษกระดาษนะคะ ตัดเป็นรูปวงกลม อันนี้เด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยได้นะคะ ถ้าเด็กๆคนใดยังใช้กรรไกรไม่ได้นะคะ อ่า แบบนี้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบตัวมันเลยนะคะ อันดับแรกเราใช้สีดำเป็นฐานนะคะ ฐานตัวมันนะคะ แล้วเราก็ ติดปีก ใช้กาวติดปีก ไม่ต้องทาเยอะนะคะ ทาแค่มุมตรงนี้มัน อ่ะ มาติดลงไปแบบนี้ อ่า อีกฝั่งหนึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ ทับซ้อนกันไปแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า เราก็จะได้ตัวของมันแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหัว อ่า เราติดหัวมันนะคะ ติดตรงนี้นะคะ อ่า ติดตรงนี้ อ่า เราก็จะได้ส่วนหัวมันแล้ว ต่อไป เรามาติดจุดมันเลยค่ะ เด็กๆไม่ต้องทากาวเยอะนะคะ ทานิดนึงค่ะ ทานิดนึงนะคะ ถ้าเด็กๆทาเยอะนะคะ ภาพของเราก็จะไม่สวยนะคะ อ่าเราได้ตัวมันแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาใส่ตาของมันกันค่ะ อ่าเราจะใช้สีขาวนะคะ เป็นตาข้างล่างนะคะอ่าเราก็จิ้มไปตรงกลางของมันนะคะ แล้วก็เอาสีดำมาติด อ่าเราจะได้ตาของมัน อีกข้าง
ว้าว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ผลงานของเราเสร็จแล้วนะคะ ว้าว เป็นยังไงคะ สวนดอกไม้ของเราสวยงามมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำผลงานเสร็จแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปแล้วโชว์มาในห้องให้คุณครูดูด้วยนะคะอ่าส่งรูปถ่ายกันมาเยอะๆนะคะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ